สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Tantawan Tarot กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้กลับมาทำ Pick a Deck ในหัวข้อ หัวข้ออะไรดีนะ หัวข้อคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกอะไรกับคุณนะคะ หรือว่าเขามีอะไรอยากบอกกับคุณบ้างนะคะ อืม วันนี้นะคะกับตัวเลือกทั้งหมด สาม หัวข้อ ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งใบนะคะ ตัวเลือกที่สองเป็นใบนี้ แล้วก็ตัวเลือกที่สามเป็นใบนี้ ทำจิตใจให้สงบนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ Tantawan Tarot ก็ตั้งใจอัดคลิปให้ทุกคนได้ฟัง ช่วยรับชมรับฟังขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ มาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาเก่าก็คอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะคะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะทุกอันเลย กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองแล้วก็กองที่สามค่ะ ไปดูตัวเลือกที่หนึ่งเลยค่ะว่าคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แล้วก็เขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง วันนี้ร่วมสนุกด้วยดีกว่านะคะ วันนี้แม่หมอเลือกตัวเลือกที่สอง มาดูตัวเลือกที่หนึ่งกัน ว่าพลังงานโดยรวมของคุณเป็นอย่างไร ตอนนี้นะคะ พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันจ้ะ Judgment Queen of Swords Knight of Pentacles อุ้ยไพ่ร่วงนะคะ ขอโทษทีใบที่สี่เป็น Hermit ใบที่ห้า เป็น Ace of Swords พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ คุณเป็นคนเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องโชคชะตา เรื่องอ่าชะตาฟ้าลิขิตนะคะ คิดว่าทำอะไรได้อย่างนั้นนะ คิดว่าถ้าคุณทำดีคุณก็จะต้องได้ดี หรือคิดว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคอยู่ในตอนนี้ ถ้าคุณใช้สติปัญญานะคะ คุณก็จะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ คุณเป็นคนเชื่อในเรื่องของการลงมือทำ ไม่ได้เป็นคนแบบ เขาเรียกว่ายังไงนะ ไม่ได้เป็นคนที่เหมือน มโนต่างๆนานาไปอ่ะ คุณเป็นคนที่เชื่ออ่า ในเรื่องบาปบุญคุณโทษด้วยนะคะ คิดว่าทำอะไรได้อย่างนั้นนะคะ คุณให้อ่าคุณทำดีคุณจะได้ดี คุณทำชั่วคุณจะได้ชั่วอะไรประมาณนี้ของเพื่อนๆกองที่หนึ่งพลังงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณต้องเจอเรื่องราวอะไรแน่เลยอ่ะ มันถึงทำให้คุณ คิดแบบนี้หรือไม่ก็อาจจะเคยเจออะไรที่ผ่านมาในอดีตนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะต้องอามีอะไรที่มัน จะเป็นแบบนี้ วันนี้กล้องไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ มาดูกัน แล้วคนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ พลังงานเขาเป็นแบบไหน นะคะ คนที่คุณคิดถึงในตอนนี้ พลังงานของเขาเป็นแบบไหนคะ ไปดูกัน นะคะ จะเปิดให้สิบใบนะ เพราะว่าพลังงานอาจจะจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้เขาอาจจะ มีพลังงานค่อนข้างเยอะ ขอดูพลังงานคนที่คุณคิดถึงตอนนี้หน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงคะ เขาทำอะไรอยู่ เขาคิดถึงคุณไหม หรือเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ King of Wands นะคะ Death Emperor ห้าถ้วย เจ็ดไม้เท้า Page of Cups ห้า ไม้เท้านะคะ ห้าเหรียญ แปดเหรียญ Chariot พลังงานของคนที่คุณคิดถึงนะคะ Tantawan มองว่าเขามีเรื่องที่ คิดเยอะคิดมากหนักอกหนักใจ อาจจะเป็นในเรื่องระหว่างคุณกับเขาที่อดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรที่ไม่เป็นดั่งใจอย่างที่คิด แล้วก็ทำให้คุณและเขาบางคู่บางกรณีนะคะ อาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วนะคะ จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว อาจจะเป็นในเรื่องของอาการอยู่ห่างไกลกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือในเรื่องของอีโก้ซึ่งกันและกัน ทะเลาะกันมีปากเสียงกันแต่ไม่ง้อกัน หรือการมองทัศนคติวิสัยทัศน์ที่ก้าวไปข้างหน้าคุณและเขาไม่ลงรอยกันนะคะ มีความ เสียใจคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ แล้วยังมีการส่องกันไปมาหรือมีการอยากรู้อยากเห็นความเป็นไปในชีวิตฉันและเธอว่าเป็นอย่างไรอยู่บ้าง ในบางครั้งก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมานะจุดๆนั้น อยากจะกลับมาให้ถ้วยอีกครั้ง กลับมาให้ความสัมพันธ์ดีๆอีกครั้ง มันยังมีอะไรดีๆที่คุณและเขานะคะ เคยทำร่วมกันไว้ แต่ว่า มันก็ยังมี อะไรที่มัน ยังไม่สามารถจะทำให้มันเป็นจริงได้ มันเป็นในเรื่องของความคิดเท่านั้นนะคะ มันยังกระทบกระทั่งภายในจิตใจในลึกๆเนี่ย เขายังรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลานั้นที่เขาจะกลับมา และเขาก็กำลังพยายามที่จะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง เขาก็อาจจะกำลังเร่งสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ทำให้ตัวเองมั่นคงแข็งแรง พร้อมที่จะออกผจญภัยอีกครั้ง พร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ หรือว่าอะไรก็ช่างที่คุณและเขาได้เจอร่วมกันนะคะ เขากำลังพยายามที่จะทำให้มันดีมากยิ่งขึ้น อาจจะใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ระหว่างคุณและเขาอืมในการถ้าคุณรอคอยที่จะให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ อาจจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง แต่ถ้า เขา มีปัญหากับคุณในเรื่องการหยิบยืมเงินหรืออะไรก็ช่าง ก็ต้องใช้เวลาเช่นกัน เขายังไม่มีเงินที่จะมาคืนคุณนะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ยอาจจะเป็นลูกหนี้ของคุณก็ได้ ตอนนี้เขาก็เจ็บหนักเหมือนกัน สาหัสเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนเขา ใช้เงินแบบไม่คิดนะคะ ที่ผ่านมาถ้าเป็นลูกหนี้คุณนะ แล้วก็เป็นคนหน้าใหญ่ในระดับหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยสู้ฮกเขานะคะ เขาอาจจะใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือว่าอะไร แล้วก็วันนี้เขามีปัญหาในเรื่องทางด้านการเงิน เขาก็เลยไม่ ยังไม่สามารถที่จะหาเงินมาคืนคุณได้นะ ถ้าคุณคิดถึงลูกหนี้นะคะอืม อขอดูหน่อยค่ะว่าคนที่คุณคิดถึงเนี่ยค่ะ สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปจากนี้นะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไง สองถ้วย Temperance Ace of Wands อ่า สิบถ้วย สิบเหรียญนะคะ สถานการณ์ต่อจากนี้ถ้าคุณและเขานะคะ ผ่านอุปสรรคร้ายๆตรงนี้ไปด้วยกันได้นะคะ มองว่า คุณและเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณเลยก็เป็นได้ ให้คุณและเขานะคะ ถอยออกมากันคนละก้าวในเรื่องของวิสัยทัศน์หรือทัศนคติที่มองไปในทางเดียวกัน แทนอะไรที่ซีเรียสจริงจังนะคะ ให้ให้ drop ลงนะคะ มันจะทำให้การเป็นคู่ของคุณเนี่ยมันพัฒนาไปได้ดีขึ้นไปด้วยกันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น อย่าคิดแทนกันประมาณนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าคุณและเขานะคะ อย่าคิดแทนกัน มันจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยไปได้อย่างดี ถ้ามีการกลับมานะคะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะ ถ้าคุณรอคอยคนเก่าหรืออะไรอย่างนี้นะ หรือว่าต่อให้มันเป็นรักครั้งใหม่ก็ตามนะคะ มันก็ต้องใช้ระยะเวลา เพราะว่ากว่ามันจะเดินทางไปถึงจุดๆนั้นนะคะ ความเข้มแข็งต้องใช้เวลานิดนึงนะ อดทนได้อดทนก่อนนะคะ แล้วความสำเร็จที่คุณรอคอยมันจะกลับมานะคะ รวมไปถึงคนที่รอคอยลูกหนี้นะ ให้เวลาเขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาจะพยายามเก็บเงินมาคืนคุณนะคะ เย้ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง จริงๆแม่หมออยากเลือกกองนี้เนาะ จริงๆ <laughs> เพราะว่ามีลูกหนี้อยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้เงินคืนบ้าง มาดูตัวเลือกที่สองกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ ตัวเลือกที่สองสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่าคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรนะคะ เขารู้สึกยังไงหรือเขามีพลังงานอะไรบ้างนะคะ เขาคิดถึงคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม วันนี้ไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ มันแบบ ตื้อๆอึนๆอึงๆไงไม่รู้อะนอนเยอะ ดูหนังเยอะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ค่อยๆอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ Tantawan Tarot ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ มีรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะ สามารถทักแชทมาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ ขอดูพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เลือกกองนี้หน่อย กองที่สอง Nine of Swords Devil โห พลังงาน ครับ สิบเหรียญ พลังงานกองนี้ High Priestess Oh my god <laughs> อ่ะหยิบเลยแล้วกัน เจ็ด ไม้เท้า อ๋อ ไม้เท้า ไม่ใช่ เจ็ดดาบนะคะ โทษทีค่ะ พลังงานของเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ ตอนนี้เป็นคน เอ่อ อ่า พลังงานของคุณนะคะ ค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่ายังไง ร้อนรุ่ม มีไฟในทรวงสูงนะคะ เป็นคนที่ กำลัง เหมือนใจร้อนมุทะลุนะคะ ไม่ได้ใช้เหตุใช้ผล อาจจะโดนครอบงำด้วยสิ่งต่างๆนานา อาจจะเป็นพวกอบายมุขหรืออะไรก็ช่างนะคะ โดนครอบงำด้วยความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือ การผิดศีลธรรมอะไรก็ช่าง คุณกำลังชั่งใจอยู่ว่าคุณจะทำดีหรือไม่ทำดี อาจจะเป็นในเรื่องของมือที่สาม อาจจะเป็นเรื่องของอยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของคนอื่นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการที่ คุณเนี่ยสวยลึกลับนะคะ โดนใจชาวบ้านเขา แต่ว่าเขาก็ ก็คือชอบไง เขาก็สวยชอบอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังอยากให้คุณอยู่ในความลับประมาณว่า ถ้ามีคนมาจีบเนี่ย เขาก็จะไม่เปิดเผยนะคะ เขาอยาก อยากเก็บคุณไว้ เป็นอะไรลับๆประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาเองอาจจะมีพันธะหรืออะไรที่ไม่สามารถแสดงออกได้ แต่ว่าถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาก็ชอบคุณแหละ อืม มันก็มีไพ่เงินขึ้นด้วยเนาะ เป็นไพ่ของคนมีครอบครัวแล้วที่มายุ่งเกี่ยว อ๋อ ยุ่งได้แหละ แต่เปย์มาก็โอเคอะไรอย่างนี้เนาะ เปย์หนักๆ เปย์หนักๆ อะไรอย่างงี้นะคะ ค่ะ แต่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แนะนำให้ทำนะ แต่ว่าก็คืออ่านตามหน้าไพ่ประมาณนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆกลุ่มนี้ มาดูกันค่ะว่าคนที่คุณคิดถึงเนี่ยแล้วเขาอ่า คิดถึงคุณหรือไม่นะคะ เขารู้สึกยังไงพลังงานของเขาเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ คนที่คุณคิดถึงในตอนนี้ เราจะคิดถึงใครดีนะ อืม Page of Cups นะคะ Page of Swords The Sun สี่ถ้วย King of Cups Queen of Swords Tower เก้าดาบ The Hierophant The Moon อืม คนที่คุณคิดถึงในตอนนี้นะคะ เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกสดใส รู้สึกแฮปปี้เวลาอยู่ใกล้ หรือว่าอะไรก็ช่าง ทำให้คุณรู้ เหมือนคุณทำให้เขารู้สึกว่า สิบสี่ ครั้งหรืออะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะ เหมือนแบบเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะ ได้ พบกับสิ่งแปลกใหม่ ความสนุกความท้าทายอะไรในชีวิตที่เขาจะได้พบนะคะ ได้คิดได้ตัดสินใจได้ทำนู่นทำนี่อะไรอีกครั้งนะคะ ในความ ที่เป็นเขา แต่เขาก็มีความลังเลในใจนะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอยากจะยุ่งเกี่ยวกับคุณไหมนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังคิดลึกๆชั่งใจลึกๆ แต่สุดท้ายถามว่าเขาตัดสินใจยังไง เขาก็ หักห้ามใจตัวเองไม่ได้นะ ยังไงเขาก็ แพ้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เขา รักคุณนะคะ ชอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะมอบความรู้สึกตรงเนี้ย ส่งผ่านไปยังคุณนะคะ แต่ เขาก็มีความกลัวนะคะ ความวิตกกังวลว่าในสิ่งสิ่งนี้ที่เขาทำไปอ่ะมันจะดีไหม มันจะมีผลดีต่อคุณไหม ต่อเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย เขามีความกลัวว่า ถ้าเรื่องอะไรเนี่ยที่เขาจะทำลงไปอ่ะมันถูกตัดสินโดยคนรอบข้าง หรือคนที่มีอำนาจ หรือคนที่เขากลัว อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วว่าเขากลัวนะคะ เขากลัว กลัวมากๆ เขากลัวคนของเขามากๆนะคะ กลัวว่าถ้าคนของเขารู้ว่ามันจะเกิด การ พังกระทันหัน โดยเขาเนี่ยจะต้องเครียดในเรื่องเรื่องนี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าในใจหนึ่งอ่ะเขาก็รู้สึกว่า เขาอะคิดมาดีแล้ว ทบทวนมาดีแล้วนะคะ ในสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันไม่ใช่ ที่เขาจะทำแบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะไม่ใช่ว่าอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรนะคะเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาคิดแล้วเขาจะทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาตรึกตรองผ่านสมองมาแล้วทั้งหมดนะคะรวมไปถึงเขาทบทวนในเรื่องของจิตใจของเขามาแล้วเช่นกันว่า มัน เป็นแบบนี้เขารู้สึกแบบนี้และเขาก็รู้สึกว่า เขาน่าจะรับไหวต่อให้มีสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นก็ตามเขาคิดว่าเขาน่าจะรับไหวนะคะกับสิ่งที่เขาคิดและเขาตัดสินใจทำมันลงไปในครั้งนี้นะคะอืม มาดูต่อค่ะว่าแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงคะสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกัน Chariot ห้าดาบ สี่เหรียญ Queen Cup Eight of Cups นะคะ สถานการณ์ต่อจากนี้นะคะระหว่างคุณและเขานะคะก็มองว่าอาจจะ มีการไปมาหาสู่กันนะคะได้เจอกันแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะเขามองว่าไปไปมามานะคะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะคะแต่ว่ามีความรู้สึก ห่วงห่วงซึ่งกันและกันนะคะมีความรู้สึกดีๆให้กันมีความรักให้กันและกันแล้วก็รู้สึกสดชื่นทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันแต่ว่าคือมันก็ยังเป็นในเรื่องของความ รู้สึกที่มันเหมือนบอกใครไม่ได้แต่คุณและเขารู้กันสองคน อืมแอบมีการ หวงซึ่งกันและกันในณที่นี้ค่ะในสองคนนะคะคุณและเขาต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนค่อนข้างขี้หึงนะคะแล้วก็แต่ว่า ก็เป็นคนที่แบบ ยอมได้ให้ได้ให้อภัยได้เพื่อสิ่งสิ่งนี้อ่าไม่ว่าคุณหรือว่าเขาเนี่ยสามารถทำให้กันได้ยอมที่จะให้อีกฝ่ายมีความสุขเพื่อที่คุณและเขาว่าเวลาเจอกันแล้วมันจะ happy ending นะคะแต่ถ้าตอนนี้คุณและเขาไม่ทะเลาะกันเลิกลากันไปหรือห่างเหินกันไปนะคะก็มองว่าอีกไม่นานนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดปะกันนะคะคุยกันแล้วก็ได้ พัฒนาความสัมพันธ์รวมไปถึง เคลียร์ประเด็นเคลียร์ปมอะไรต่างๆนานาที่คุณมีต่อกันอยู่นะคะ เย่ก็ยินดีด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สองนะคะไพ่ก็จบสวยงามเช่นกันจ้า มาดูตัวเลือกที่สามกันดีกว่าว่าตัวเลือกที่สามเป็นอย่างไรนะคะ ใครเลือกกองสามบ้างเนี่ยมาดูกันค่ะ ตัวเลือกที่สาม กับไพ่ดอกไม้พระจันทร์เสี้ยว ขออนุญาตดูพลังงานโดยรวมของเพื่อนที่เลือกกองที่สามหน่อยว่าเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ คนที่มาใหม่ พลังงานโดยรวมของคุณเป็นอย่างไรคะ เพื่อนที่เลือกที่สาม เก้าไม้เท้า Queen of Swords สิบ ถ้วย The Fool ห้าเหรียญ พลังงานของเพื่อนๆกองที่สาม คุณหวาดระแวง วิตกกังวล ในเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับปัญหาในครอบครัว คุณกำลังรู้สึกว่า อะไรกันแน่นะ สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้อะไรมันคืออะไร ถ้าคุณไม่มีครอบครัว คุณก็คงจะ ใช้ชีวิตสุขสบายลันลาแฮปปี้ หรือว่ายังไง คุณอาจจะมองไปแบบนี้ คุณอาจจะมีอิสระเสรีมากกว่านี้ หรือ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากให้ครอบครัวของคุณเนี่ยมีความสุขมากกว่านี้ แต่ปัญหาก็คือตอนนี้มันเหมือนมีปัญหาในเรื่องของสถาบันทางการเงินนะคะ หรือว่าอะไรต่างๆอ่ะที่คุณคิดไว้มันไม่เป็นตามแผน มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ คุณไม่สามารถที่จะ support ดูแลครอบครัวของคุณให้มีความสุขอย่างที่เคยเป็นที่เคยมีได้ คุณกำลังคิดวิตกในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็แอบเครียดว่าคุณจะตัดสินใจปัญหาอะไรยังไงตรงนี้ดี คุณจะทำยังไงกับมันดี เกี่ยวกับปัญหาที่คุณมี คุณอยากให้เขาอยู่สุขสบายมากกว่านี้นะคะ คน คิดถึงประมาณนี้นะ ไม่ว่าครอบครัวของคุณสามีภรรยาหรืออะไรก็ช่าง คุณจะคิดประมาณนี้ พลังงานของเพื่อนที่เลือกกองที่สาม มาดูกันค่ะว่าแล้วคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรไหม เขามีอะไรแอบซ่อนอยู่มาดูกัน สิบใบ Queen of Wands Hermit หกดาบ เจ็ดถ้วย โอ้ my god แปดดาบ กองนี้สุดยอดไปเลย King of Wands High Priestess Hierophant Wheel of Fortune หนึ่งถ้วย คนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ เขามีความเครียดระดับสิบ ขังตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ เขาเรียกอะไร เป็นมนุษย์เก็บตัวจำศีลอยู่นะคะ เขาคิดวกไปวนมานะคะ ในสมองเขาเนี่ยคิดเรื่องต่างๆนานามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณ เรื่องงาน เรื่องอะไรทุกอย่างอ่ะ เขารู้สึกมืดแปดด้าน เขาหาทางออกไม่ได้นะคะ ว่าเขาจะทำอะไรยังไง หรือว่าคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีการทำธุรกิจร่วมกันก็เป็นได้นะคะ แล้วก็มองไปถึงอนาคต แต่ว่ามันเหมือนมีปัญหาอุปสรรคมากมายระหว่างทาง จนคุณและเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันไปถึงจุดที่คุณและเขาโฟกัสร่วมกันไว้นะคะ อืม แต่ ทุกอย่างมันมีทางออกนะคะ อยากให้คุณและเขานะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ มันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ อะไรที่ เขาเรียกว่ายังไงนะ คุณน่ะน่าจะต้องหาที่ปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ มันถึงจะผ่านจุดๆนี้ไปได้ ในเรื่องการงานการเงินหรือความสัมพันธ์ของคุณและเขา แต่ยังไงนะคะ ก็ยังมองว่าคุณและเขาเป็นคู่กันนะ เพราะว่ามันขึ้นทั้ง Queen of Wands และก็ King of Wands นะคะ มันอาจจะยังมีอะไรที่เป็นความลับซึ่งกันและกันนะคะ ระหว่างคุณและเขา อืม มันอาจจะต้องให้มีคนช่วยนะคะ คนคอยแนะนำคอยให้คำปรึกษา ในเรื่องของอนาคตนะคะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณและเขานะคะ มันจะเข้าใจกันได้เป็นอย่างดี หากมีปัญหาเรื่องการงานการเงินนะคะ ก็อยากให้คุณหาที่ปรึกษาที่มีความสามารถนะคะ อยากให้ ไม่คิดมากนะคะ ไม่อยากให้คิดวกไปวนมา ถามว่าการคิดอะมันดี แต่ว่าคิดในเรื่อง เขาเรียกว่ายังไงอะ คิดอะไรที่มันแปลกใหม่ คิดอะไรที่มันเป็นทฤษฎีแล้วเอามาวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เอามาดูว่าเอออะไรที่มันจะปรับเปลี่ยนได้ เป็นความจริงได้ ไม่ใช่เรื่องเรื่องเดิมนะคะ คิดโทษแต่ตัวเองก็คือโทษแต่ตัวเองวกไปวนมาแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์นะ อืม ก็มองว่านะคะ คนที่คุณคิดถึงในตอนนี้เขากำลังเครียดอย่างหนักตอนนี้นะคะ เขาโทษตัวเองนะคะ เขากักขังตัวเอง แล้วก็ อืม เดี๋ยวเขาจะทำให้มันดีขึ้นนะคะ เขาจะพยายามหาทางออกให้มันจงได้นะคะ ในเรื่องของคุณและความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น มาดูกันค่ะว่ามันจะเป็นอะไรต่อจากนี้นะคะ กองนี้เครียดเลย อ่านไม่ออกเลยค่ะ Tower Oh my god สิบดาบ Page of Swords คือไพ่กองนี้มันสุดยอดจริงๆ อ๋อ สองถ้วยมาด้วย งงค่ะ ห้าดาบนะคะ มองว่า ความสัมพันธ์ต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะมีอะไรที่แบบแตกหักแบบขั้นรุนแรงนะคะ เป็นเรื่องของการจับได้ ของคุณและเขานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของคุณและเขาไม่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีการนอกใจแล้วก็โดนจับได้นะคะ แล้วก็โดนตัดสินพิพากษานะคะ แล้วก็คุณหรือเขานะคะ ก็คือเกิดการ ยอมยอมกันนะคะ ยอมที่จะวางมือ จากอีกฝ่ายที่โดนจับได้หรืออะไรประมาณนี้เพื่ออรักษาความสัมพันธ์ระหว่างของคุณและเขาไว้นะคะ แต่ว่า มัน กลับมาได้ไหมมันมีโอกาสกลับมาได้ แต่ว่าในความสัมพันธ์อ่ะมันจะยังมีอะไรที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันจะ กลับมาได้ไหมกลับมาได้ แต่ความเชื่อใจมันอาจจะได้ไม่ได้กลับมาทั้งหมดนะคะ ก็มองว่า บางคู่นะคะอาจจะแบบแตกหักขนาดเลิกลากันเลยนะ ถ้าถ้าตัดสินใจไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า ทะเลาะกันแล้วมีปากเสียงกันแล้ว ยอมปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ยอมตัดอะไรที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาเนี่ยมันจะไปต่อด้วยกันได้ แต่ว่าการกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างที่บอกนะคะ มันจะ ไม่เกิดการไว้ใจเหมือนเดิม อยู่ได้ไหมอยู่ได้ แต่ว่าไม่เหมือนเดิม เนาะเพื่อนกองนี้ ขอโทษด้วยไพ่กองนี้เปิดออกมาแบบ รุนแรงมากคือแบบจุกเลยทีเดียวนะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมฟัง Tantawan Tarot นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ ช่อง Tantawan Tarot วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ